สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ ค่ำคืนนี้มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศด้วย จะให้เชียร์ลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยอยากเชียร์เท่าไหร่ครับ ส่วนเรอัลมาดริดก็ทำแสบกับเราเหลือเกิน ใครนอนดึกคืนนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกัน ใครจะเป็นแชมป์ก็เรื่องของเขาครับ ส่วนข่าวสารวันนี้ก็มีมาฝากเล็กน้อยครับ มีตำนานพูดถึงแข้งใหม่ของเราครับ กุนเนี่ยมองว่าฮาแลนด์ต้องใช้เวลาปรับตัวครับ แต่เชื่อว่าจะทำได้ดีอย่างแน่นอน กุนให้สัมภาษณ์ว่านี่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมครับ เขาสามารถมีส่วนกับการทำประตู ซึ่งนั่นถือว่าสำคัญ ก็หวังว่าเขาจะทำประตูได้มากมายครับ การปรับตัวในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะต้องใช้เวลานิดหน่อย แต่ก็มั่นใจว่าเขาจะทำได้ดีครับแชมเปี้ยนลีกเป็นถ้วยที่สำคัญครับ ตอนนี้มันเป็นงานชิ้นใหญ่ แต่ฟุตบอลมันเป็นเรื่องของทีมนะ มันไม่ใช่แค่นักเตะคนเดียวครับ ถ้าทั้งทีมทำงานได้ดีเหมือนที่เคยเป็นมาเนี่ย ถ้วยรางวัลมันก็จะตามมามากมาย คิดว่าซิตี้มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และนั่นคือสิ่งที่สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ช้าก็เร็วครับ ก็เหลือถ้วยเดียวแล้วเนาะที่อยากได้ที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ฤดูกาลหน้าหวังว่าจะเป็นฤดูกาลของเรานะครับส่วนตัวของฮาแลนด์เองเนี่ยหลายคนก็ยังค่อนขอดเขานะ คิดว่าจะยิงได้ไม่เป็นกอบเป็นกำอ่ะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าฮาแลนด์มันเป็นคนที่จมูกไวครับ และค่อนข้างคมด้วย ก็มีเล่นสนุกสนุกกับเพื่อนอยู่ ว่าจะยิงเกิน ยี่สิบห้า ประตูหรือเปล่าครับ แฟนเรือใบสีฟ้าล่ะคิดว่าเกินไหม แต่ผมเนี่ยไปทางเกินเรียบร้อยเลยครับ ส่วนอีกเรื่องครับก่อนหน้านี้กุนโดกันมีข่าวว่าจะย้ายละแต่สรุปแล้วเขาก็บินไปแต่งงานเฉยๆครับ แกได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะ ว่าเตรียมที่จะคุยกับสโมสรเร็วๆนี้ครับ เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่ทั้งนี้เนี่ยเขายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เราเป็นที่ที่น่าอยู่ที่สุด เพราะมีเป๊ปเป็นผู้จัดการทีมครับ โดยกุนให้สัมภาษณ์ว่าเราจะมานั่งคุยกันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม แลกเปลี่ยนไอเดียและแผนการจากนั้นเนี่ยจะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นครับ แน่นอนแหละตนอยากจะลงเล่นให้มากกว่าเดิมครับมากกว่า หนึ่งถึงสอง แมตช์สำคัญสำคัญในช่วง สองถึงสาม เดือนหลัง เพราะว่าตนเนี่ยเป็นประเภทที่อยากจะลงเล่นอยู่เสมอครับ อันเนี้ยก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันละ ระหว่างตัวนักเตะกับสโมสรครับ และนี่คือทั้งหมดที่เรามาฝากกันในวันนี้ครับ ใครอยากเชียร์กีฬาให้สนุกมากยิ่งขึ้น ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ครับ กดไปทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ